ไม่ว่าแต่จะเป็นเรื่องของอบายมุขหก นะคะเห็นไหมขโมยเงินแม่ไปแก้มือสุดท้ายก็โดนตำรวจจับนะคะเมื่อจับเสร็จแล้วสิ่งที่คิดถึงคนแรกนั้นก็คือพ่อกับแม่เพราะจะต้องไปประกันตัวออกมานะเมื่อประกันตัวออกมาหรือไม่สามารถประกันตัวออกมาได้ก็แล้วแต่สุดท้ายชื่อเสียงก็เสื่อมเสียอยู่ดีในฐานะเราเป็นนักเลงการพนันนะคะตัวที่สองศรัทธาหรือความเชื่อ นะศรัทธาหรือความเชื่อเป็นสิ่งที่กฎหมายไม่สามารถบังคับเราได้ว่าเราจะต้องเชื่ออะไรหรือศรัทธาอะไรแต่กฎแห่งกรรมนะมันจะเป็นผลพวงที่บังคับ ที่มีฐานจากที่เราเชื่อและศรัทธาสิ่งนั้นมันก็จะเกิดพลังอย่างเช่น เราไปศรัทธา ไสยศาสตร์อย่างเช่นเจ้าแม่ตานีอย่างนี้นะคะเราไปศรัทธา เวทมนต์คาถา บูชาผีแบบนี้เป็นต้นเมื่อเราบูชาสิ่งที่เราบูชามันจะเกิดพลัง เมื่อสิ่งนั้นเกิดพลังปุ๊บมันจะควบคุมจิตและพฤติกรรมของเราให้เป็นไปตามอำนาจของมันดังนั้นถ้าเป็นสิ่งที่ไม่ดีที่เราไปเคารพศรัทธาย่อมนำพาเรา ไปมีชีวิตที่ไม่ดีอยู่แล้วแต่ถ้าเราศรัทธาในพระรัตนตรัยมีความเชื่อในเรื่องของการทำความดีว่าทำดีต้องได้ดีทำบุญก็ต้องได้บุญอยากได้บุญต้องทำทานรักษาศีลเจริญภาวนาเพียงเท่านี้หน้าที่ของบุญก็จะคุ้มครองเรารักษาเราดูแลเรา นะไม่เพียงแต่ชาตินี้ชาติเดียวเท่านั้นยังบุญกุศลยังตามเราไปข้ามภพข้ามชาตินะไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึงประตูแห่งนิพพานที่บุญกุศลที่เราสร้างนี้ก็จะเป็นกัลยาณมิตรที่เป็นเพื่อนเราคอยนำส่งให้จนถึงประตูแห่งบรมสุขที่ไม่มีอันตรายแล้วนั่นเองนะคะดังนั้นพระพุทธเจ้าจึงบอกว่าไม่มีอะไรที่จะเป็นกัลยาณมิตรได้เท่าบุญอีกแล้วไม่มีอะไรที่จะรักเราได้เท่าบุญอีกแล้วเรามีชีวิตอยู่บุญจะเป็นตัวรักษาเราให้เราอยู่รอดปลอดภัยร่ำรวยได้เป็นเจ้าคนนายคนทำมาหากินเจริญรุ่งเรืองทุกอย่างเป็นหน้าที่ของบุญหมดเลยแต่ถ้าเราไม่ทำบุญอำนาจเหล่านี้ก็ไม่สามารถที่จะช่วยได้เมื่อเราตายไปแล้วบุญนี้ก็ยังเกื้อกูลให้ดวงจิตนี้ไปสู่เส้นทางที่อุดมสมบูรณ์ก็คือสุคติโลกสวรรค์เป็นที่ไปถ้าเราจะกลับมาเกิดในโลกมนุษย์อีกก็จะอยู่ในตำแหน่งหน้าที่ที่อยู่ดีมีสุขนะอยู่ในตำแหน่งที่ประเสริฐตามบุญวาสนาบารมีที่เราสร้างดังนั้นการที่เราไปนับถือผีผีก็สามารถช่วยเราได้ในวันนั้นเดี๋ยวนั้นเท่านั้นแต่ไม่ได้ตลอดไป แต่อำนาจหนึ่งที่สามารถนำพาเราข้ามภพข้ามชาติได้ นั่นก็คือบุญหรือกรรมที่เราสร้าง ซึ่ง บุคคลที่สอนเรื่องนี้ได้ มีเพียงท่านเดียวเท่านั้นนั่นก็คือสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นเอง ดังนั้นผู้ที่มีความศรัทธาและมีความเชื่อมั่นในคำสอนก็เลยได้ ปักหลักอยู่ที่พระรัตนตรัย